ครับตอนนี้เราก็อยู่กันตรงนี้นะครับ วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ด้านบนนะครับ อันนี้วัดพญาวัด ไปครับ วัดพระธาตุเขาน้อยนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ใต้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะครับ เดินชม ทั่วๆบริเวณวัดครับ อันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชครับ ดูได้เลย จะมีเป็นรูปปั้นไก่เยอะนะครับ แทบทุกที่ครับถ้ามี อนุสาวรีย์ พระนเรศวรนะครับ ก็จะมีเป็นรูปปั้นไก่เขาเอามาบูชานะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นพระธาตุครับ ครับ อันนี้ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเขาน้อยนะครับผม พระธาตุเขาน้อย อันนี้ น่าจะเป็นที่เก็บอัฐินะครับของพระอธิการอินสวน อุตตมสาโร อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุเขาน้อยครับ บรรยากาศก็เงียบสงบดีครับ ก็มี นักท่องเที่ยวมาบ้างก็ น้อยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2กับอีก40 นาทีนะครับ เกือบจะ3 โมงเย็นแล้วนะครับผม ด้านล่างนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิหารครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง ด้านในพระวิหารก่อนนะครับวิหาร พระพุทธมงคลประชานาถ ออกมายืนตรงจุดนี้นะครับเราก็จะเห็น วิวเมืองน่านแล้วนะครับผมแต่ว่าที่เขาชมวิวก็จริงๆจะอยู่ ทางนี้ครับที่มีพระพุทธรูป นี่ฮะที่ยืนอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินไปชมวิวนะครับเมืองน่านตรง จุดชมวิวนะครับผม ทางด้านซ้ายเป็น วิหารพระเจ้าทันใจครับ
โลกร้อน จะมาบ่อย วิหารเจ้าทันใจ ไม่มีไม่รู้ให้ใช้แว่น
พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน ดูด้านหน้าครับ เดินมาตรงนี้เราก็จะเห็นวิวเมืองน่านได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ เรามายืนตรงร่มตรงนั้นมันแดดนะครับ ดู ตรงพระพุทธรูปก่อนนะครับตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็น นี่เป็นบิ๊กซีครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปยังอำเภอบ้านหลวงแล้วก็ไปพะเยานะครับผม เส้นนี้เป็นถนนที่เราวิ่งมานะครับ จุดนี้นะครับ นั่นก็เมืองน่านครับ ดูไปดูมาจังหวัดน่านนี้ก็ เป็นจังหวัดที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่คือตัวเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคือตัวเมืองนะครับอันนี้ก็ วัดพันต้นนะครับ ดังนั้น คือโซนนั้นก็จะเป็นแถว ทางโซนนี้ก็จะเป็นแถว วัด ภูมินทร์นะครับผมเนี่ยน่าจะเป็นโรงพยาบาลอยู่ทางโน้นนะครับผม ไปโน่นก็โน่นแล้วครับไปอำเภอท่าวังผาไปปัวนะครับ ข้ามดอยโน่นก็ไปสันติสุขนะครับโซนนี้ก็จะไปทางอำเภอเวียงสาไปนาหมื่นนาน้อยนะครับผม เนี่ยดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ผมอยากไปตรงนี้ตรงเนี้ยตรงที่ เนี่ย มีพระธาตุ สีทองตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน วิ่งไปทางนี้ น่าจะไปทาง อำเภอเวียงสานะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ พระธาตุเขาน้อยนะ เมื่อกี้เราเดินไปด้านหน้าตอนนี้เรากลับมาด้านหลังนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม MR.DRIVER ครับวันนี้เรามาเที่ยว ชมนะครับแล้วก็มาสักการะ องค์พระธาตุที่วัดพระธาตุเขาน้อย ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับผม ด้านล่างจะเป็นที่จอดรถครับ ที่จอดรถนี่เราเดินทางนี้ก็ได้ลงทางนี้ก็ได้ครับ ลงได้สองทางนะครับ อันนี้เลย พระนางปทุมมาราชเทวี โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที่ท่องเที่ยวเมืองน่านวัดสวนตาล โพขวง บ่อเกลือน่าจะอยู่อำเภอบ่อเกลือครับ ไกลไปอีก วัดล่องแงงอยู่ปัวครับ